ผลการออกเลขรางวัลหวยลาวสามัคคี งวดวันอาทิตย์ที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง รางวัลเลขสองตัวบน เลขที่ออก สามหก สามหก รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก หนึ่งสามหก หนึ่งสามหก รางวัลเลขห้าตัวเลขที่ออก สี่เจ็ดหนึ่งสามหก สี่เจ็ดหนึ่งสามหก นี่ก็เป็นผลการรางวัลหวยลาวสามัคคี งวดวันอาทิตย์ที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ กับผลหวยลาวสามัคคีในวันพรุ่งนี้ สำหรับมื้อนี้ค่ำคืนนี้ โชคดีมีชัยกันทุกท่าน ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ